สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
เฮียโหรา
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
ปวดเข่ามากเลยไม่รู้เป็นไร
อืมต้องกินแคลเซียมเยอะๆเป็น
เหมือนมันระบมระบมอ่ะอยู่ข้างในกระดูกอ่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรต้องไปกินยาแล้ว นะเดี๋ยวเราต้องกิน ต้องกินอะไรดีนะ
ก็มีอาหารเสริมอยู่ไงกลัวอะไรอ่ะ
อืม สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ และผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดู
สหใช่ไหม
ใช่สหวิทยา อยู่หน้าเฟซแล้วนะตอนนี้นะกดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปนะครับนะก็ มาเหมือนเดิมนะครับสำหรับรายการของพวกเราในวันนี้นะ ก็มาแล้วจะช่วยกันกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เอาอีกแล้ว อะไรกันนักหนา
อะไร
มันชอบเด้งเข้าไปในเพจไงเพจเก่า
บ่นจังเลยท็อป
ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
โอ้
นะ ก็ดูแลตำแหน่งประธานมาหลายสมัยแล้ว กรุณากดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไม่ใช่มั่วส่งเดชนะครับนะผมตรวจได้นะครับว่าแชร์จริงไม่จริงนะ มาครับ นะ สวัสดีครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับนะถ้าจะถาม นะเวลาของเราก็มีสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ
กดไลค์กดแชร์สาธารณะนะคะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วค่อยพิมพ์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม ผมจะทำกดแชร์ให้ดูก่อนนะครับนะ
คุณพิมพ์ขวัญใช่ไหมคุณพิมพ์ขวัญใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
<coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับนะ
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องความเอ่อเรื่องทั่วไปนะคะเป็นไพ่ยิปซีหนึ่งใบนะคะขอหนึ่งคำถามนะคะเรื่องอะไรก็ได้การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะแต่อย่าถามแบบ
อืม
แชร์แล้วโอ้การงาน อย่างเงี้ยอย่าถามถามเฉพาะเจาะจงมาเลยเป็นคำถามมาเลยนะคะ
ถ้าถามเรื่องแฟนช่วยบอกสถานะด้วยนะครับอามี่
ถามว่าแชร์แชร์แล้วโอ้ความรักความรักสั้นๆขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ มียี่สิบห้าผู้ชายชื่อเอกจะกลับมาไหมคะหรือหลุดพ้นแล้วคะ
คือเอาตรงๆนะผมดูแค่ว่าจะกลับมาไหมแค่นี้นะ กลับมาเมื่อคุณรวย นะ คุณรวยเมื่อไหร่เขาก็จะกลับมาไพ่ว่างั้นนะสามวันนี้นะแล้วไพ่บอกว่าผู้หญิงต้องเปย์อ่ะ
ดูสามวันก็น่าจะเป็นทางฝ่ายหญิงอะไรมากกว่าเลย
อืม อืมนะ ถ้าจะกลับมาคุณต้องเลี้ยงดูเขาอ่ะไพ่ว่างั้นนะ นะ
ไม่หรอกไพ่จริงๆไพ่ไพ่ไพ่ใบนี้ไพ่บอกว่าผู้หญิงคนนี้
เออ
รสนิยมสูง
เออ
ถ้าเกิดแฟนไม่รวยไม่คบนะคะซึ่งตรงกันข้ามกับเก้าเหรียญนะอาจารย์ท็อปเก้าเหรียญเป็นผู้หญิงที่
อืม เออ อืม
มีนกมาเกาะนะคะ
นกมาเกาะนะนะ
อืม
ท่านอาจารย์โอก็ว่าไปตามตำราแล้วนะครับนะกดแชร์ออกไปแซ่ เร็วอืม
นุชสามสิบแปดเย็นนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับนะ
นุชสามสิบแปดเย็นนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ
ไพ่ดีครับมีโอกาสถูกนะครับนะ
อืม
อืม ไพ่ว่ามีโอกาสถูกนะครับ นะ กรุณากดแชร์ด้วยนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็วแซ่ เร็ว <laughs> เอามาแล้วนะครับนะ ดูที่คำว่าสด เจ้าต้องดูที่คำว่าสดเข้าใจไหม นะ แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม เร็วเซ่
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
เร็ว
การยี่สิบห้าไม่มีแชร์ค่ะ
ขอผู้แชร์ขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันสามแชร์
ลูกหนี้จะใช้ หนี้ไหว้ไหม ไหว้ไหม
ไม่รู้สิ ให้เขาพิมพ์มาใหม่เขาพิมพ์ผิดๆถูกๆแล้วผม
ต้องแชร์ก่อนนะคะ ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนให้มันขึ้นคำว่าผู้แชร์ก็แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีได้นะคะ กลุ่มไพ่ยิปซีที่มีเป็นหมื่นคนนะคะ ไม่ใช่กลุ่มไพ่ยิปซีที่มีเป็นร้อยเป็นหลักสิบนะคะ เอ่อมีกลุ่มไพ่ยิปซีหลายกลุ่ม กลุ่มไพ่ยิปซีที่เป็นรูปสีฟ้านะคะ เป็นรูปไพ่ยิปซีด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มชุมนุมโหราศาสตร์เอ้ย ชุมนุมอะไรนะ
ชุมนุม
ชุมนุมร่างทรงนานาชาติ
ร่างทรง
แล้วก็กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ อาจารย์โออาจารย์ทอเป็นแอดมินเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแชร์ไลฟ์สดหมอดูเข้าไปนะคะ แชร์ได้ทุกคนนะคะ แชร์ไลฟ์สดหมอดูเข้าไปได้ทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะคุณดูคำว่าสดสีแดงนะคะ
ถ้าไม่มีคำ
ถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้ว เป็นเทปย้อนหลังนะไม่สามารถถามได้อีกแล้วนะคะ
กดแชร์ออกไปเซ่ เร็วอืม นะ นะอาจารย์โอ
อะไร
พิจารณาแล้วนะเดี๋ยวดูเวลาก่อน ติดต่อนะครับดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่สูงสุดนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูและรับครอบเศียรครูด้วยค่ะ
ตามนี้นะครับนะอืมนะ นะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับคือเราจะดูให้ก็ต่อเมื่อคนนั้นนะมีคำว่าสดนะถ้ามีคำว่าสดเราจะดูให้
มีคำว่าผู้แชร์
เอ่อคำว่าผู้แชร์นะ เราดูได้ตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะครับนะถ้าถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราออกแล้วนะเวลาผมทำรายการเนี่ย เวลามันก็ไม่ได้มีมากนักหรอกเอาพูดตรงๆเลยแล้วมามั่วกันนะมั่วเยอะมั่วมั่วไม่แชร์นะ
บอกว่าแชร์แล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เอ่อต้องกดแชร์ก่อนคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ผมเคร่งครัดมากเพราะว่ามันถือว่าผิดระเบียบนะครับนะเออ อืม
เข้าใจนะคะ
อืม นะผมทำให้ดูตั้งหลายรอบแล้วนะเออ ถ้าใครที่ไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละไปเองนะครับ
ก็
นะทำให้ดูแล้วนะครับนะเก้าสิบเก้ารอบแล้ว นะ เออ
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์ อ้าวตรงนี้มีคนชื่อออมอะไรมีคนเยอะแยะเลยทำไมข้างหน้านี้เราไม่มีอยู่เนี่ย
เออ
อ่ะ ทำไมมันคนละเลคนละอันกันเหรอมันก็อันเดียวกันนี่หว่า
เออนะ
นะ หรือยังไงทำไม อันนี้มันไม่มีแล้วทำไมอันนี้มันมี
ไม่รู้สิ
ไอฟุกการเงินอ้าวนี่มันอันแล้วอันที่แล้วนี่หว่า
อันเก่า นะอ่ะมา เอาละเวลาก็ของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับนะ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวไปเจอที่รายการยิปซีโอสิริกรครับอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าครับ